นี่คือผักโขมค่ะ มาเก็บผักโขมค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เหมือนผักโขมบ้านเราเลยค่ะ ช่วงนี้จะ กำลังอ่อนๆอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ช่วงนี้ชาวนายังไม่ปลูกอะไรเราก็มาเก็บได้ค่ะ หรือเขาจะอยู่ตามไร่ข้าวโพดก็เยอะค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Pamee จะมาผัดผักโขมค่ะ ผักโขมที่ไปเก็บมาค่ะกำลังอ่อนๆอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาผัด น้ำมันหอยเนาะแล้วก็ ทำน้ำพริกค่ะ วันนี้จะ ทำน้ำพริกปลาทูน่าค่ะ จะเอาพริกนี้ไปใส่หม้อไร้น้ำมันค่ะ คือจะไม่คั่วเองเนาะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้หม้อไร้น้ำมันค่ะ เดี๋ยวป้าก็จะเทพริกไปเลย คือจะไม่คั่วพริกวันนี้ค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนมากค่ะข้างนอก เพราะว่าถ้าคั่วพริกป้าจะออกไปคั่วนอกบ้านค่ะ เพราะว่าในบ้านนี้จะฉุนมากค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ใส่ในหม้อนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียม เครื่องปรุงกันค่ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปเลย ป้าจะผสมเครื่องปรุงไปในนี้เลยค่ะ ง่ายๆค่ะ แล้วก็น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาล นิดหนึ่งจ้า น้ำตาลประมาณ2หยิบมือค่ะ พริกกับกระเทียมไปเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาผัดกันค่ะ น้ำมันร้อนแล้วก็ เทผักโขมลงไปค่ะ ถ้าได้หม้อเตาแก๊สนะเพื่อนๆแบบผัดแบบไฟลุกไฟแบบ ผัดไฟแดงเนาะ เนี่ยยอดจะอ่อนๆมากค่ะช่วงนี้ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ ทำน้ำพริก เราก็ทำน้ำพริกกันค่ะ นี่ค่ะ ผัดผักโขมของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวรอตำน้ำพริกแป๊บหนึ่งจ้า พริกขั่วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ใส่ไปทั้งน้ำนี่แหละจ้า ง่ายๆค่ะน้ำพริกปลากระป๋องวันนี้ น้ำปลาร้าต้ม2ช้อนโต๊ะค่ะ ตามความชอบนะคะ ผงนัวจ้า ผงนัวนิดนึง ตามความชอบนะคะ มะนาวค่ะ ใส่น้ำต้มไปนิดหนึ่งก็ได้ค่ะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ วันนี้ผักล้วนๆค่ะ วันนี้อาหารเพื่อสุขภาพค่ะวันนี้ คลิปนี้ป้าก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ